สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะพลเอกอนุสันต์คุ้มอักษร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วย พันโทหญิงสหิทธาคุ้มอักษร ประธานชมรมแม่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะ ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชน โดยมีส่วนราชการ สาธารณสุข และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ตั้งจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ห่วงระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชน ภายใต้แนวคิด ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่ปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ ทั้งนี้ได้กรุณามอบอาหารเครื่องดื่ม และน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทย ให้กับประชาชนที่เข้ามารับบริการจำนวน 120 ชุด พร้อมทั้งมอบต้นไม้ตามโครงการ จิตอาสา กิ่งพันธุ์ปันสุขจำนวน 100 ต้น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา โดยมีพลตรีอภิรัตน์รามนัสผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยขึ้นตรง และคณะแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตลอดจนส่วนราชการในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับ ณบริเวณจุดบริการประชาชน ป้อมตำรวจบ้านดิน ถนนทางหลวงหมายเลข 3499 สายเขื่อนเพชรแก่งกระจาน หมู่ 3 ตำบลวังจันทร์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี และนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่น อ่าน